และนี่ก็คือ map Roblox ที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับตอนนี้ก็คือมีคนเล่นถึง หกแสนกว่าคนแล้วจะเจ็ดแสนแล้วนะ <laughs> The Forge นั่นเองนะครับ เป็น map ที่เราต้องขุดแร่แล้วก็มาทำอาวุธเองนะครับ คือสิ่งทุกอย่างเราต้องทำเองเลยนะครับสำหรับ map นี้มันก็น่าสนใจทีเดียวเชียว เพราะว่ามีทั้งแอนิเมชันที่สวยงามอาวุธอาวุธที่หลากหลาย แล้วก็อะไรแล้วแต่ที่มีเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสุ่มเผ่าสุ่ม skill สุ่มอะไรเออมาวันนี้เราจะมาเล่นเวลหนึ่งกันเลยนะครับ ว่าผมจะไปได้ถึงไหนแล้วก็ผมจะเล่นยังไงนั่นเอง <laughs> โอเค ตอนแรกนะครับ เขาจะให้เราไปคุยกับเซเซนเซเซนโมโรอ่ะตามไป คนนี้ใช่ไหมว้าการคุยนี่มีแอนิเมชันแอนิเมชันด้วยครับ เห็นไหมมีซูมเข้าไปคุยแล้วก็ภาพสวยมากๆทุกคน เออ ใครว่าแอบเล่นแบบ ไม่บอกพี่เลยว่ะ เล่นมานี่ไม่รู้เลยไม่ส่งซิกแล้วแบบนี้มันเจ๋งไหมอ๋อคุยอะไรวะ อืม แล้วก็ยังเห็นเพื่อนเนี่ยเดินสวนไปสวนมาอีกนะ คนใน map อะนะ เออ อะไรเนี่ย อันนี้คือการสุ่มเหรอครับ การแข่งขันปัจจุบัน ตอนนี้เราเป็นคนอยู่นะ เราอยากเป็นพวก เราจะเป็นปีศาจนะครับ ดูนี่ฮะ นี่คือการสุ่มเผ่านะครับ ว่าเราจะได้อะไรนะครับ อ่า อ่ะ ดูว่าผมจะได้อะไรครับ อืมอืมอืม undead เฮ้ย undead เหรอครับ undead เหรอครับ อืม เดี๋ยวนะ undead ก็คือในสุภาพสุขภาพลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ สะท้อนความเสียหายที่ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่สองอะไรไม่รู้อะนะครับ ไม่เอานะครับ เราเหลืออีกสองครั้ง อ่า เราสุ่มเผื่อจะได้ของดีๆ หรือจะแย่กว่าเดิมก็ไม่รู้ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้ โอ้โห นี่ สุขภาพลดลง ยี่สิบห้า นี่หนักกว่าเดิมอีก อ๋อ ไม่เอา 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 ฟื้นฟูพลังชีวิตด้วย สองเปอร์เซ็นต์ ทุกๆห้าวิ มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการเปลี่ยน อ่า ในการแปลงพลังร้ายที่ได้รับมาเป็นพลังชีวิต ยังไงวะ ก็คือการติดเชื้ออะไรอย่างนี้เหรอครับ อืม อ่ะ เอาใหม่ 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 ขอ ขอแบบแจ่มๆดิ แจ่มๆดิ กอบบิน โอ้ มันไม่มีอะไรที่แบบ มันไม่หนีจากสีฟ้าเลยเว้ย เออ ลบสุขภาพ ลบขนาด ตัวเล็กขึ้นเหรอ เอ้ย ตัวเล็กลงสิ ความเร็วในการเคลื่อนไหว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว มันก็ต้องเอาแล้วแหละ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้สุ่มแล้ว นะ สมมติว่าเราอยากซื้อเพิ่มนะครับ เราก็ต้อง โอ้ เสีย Robux ก็อย่าเพิ่งเสียนะครับ มาศึกษาเกมกันก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็เอาอุปกรณ์อีโต้ อีเตอร์สิไม่ใช่อีโต้ อ่า เราใส่แล้วก็ขุดแร่เหรอครับ มา ผมจะไปขุดแร่ อ่ะ เขามีลูกศรบอกนะครับ อืม อือฮึ ไป วิ่งเร็ว มันกดชิปไม่ได้เหรอ เฮ้ย นี่ไงได้แล้ว โอเค เราทำการขุด โอ้สับอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย ต้องขุดหกก้อนนะเป็นอย่างต่ำ อืมมาตามไปครับขุดก่อน โจะ อะโจะ อะจื้อ อะเจ้าโอ้โหมีแสงวิบวาบโอ้โหแอนิเมชันการขุดแบบสะใจมากอ่ะ มันเหมือนแบบว่ามันมี impact อ่ะมันเหมือนมันมีพลังอ่ะทุกคน ดูฮะมันมีพลังครับอ้าวไม่เดินวะ เออปัง ปัง แล้วก็ปังอีกรอบแล้ว ปังโอ้ยเฮ้ยได้กองขี้ป่ะ <laughs> ได้ขี้สีม่วงมาเว้ย <laughs> ขี้ทำอะไรได้วะ ขี้ทำอะไรได้ครับเออ เฮ้ยอาวุธหลอมแหม น่าจะไปหลอมอาวุธนะครับตอนนี้ โอ้ท้าวิ่งเฮ้ยท้าวิ่งเท่ว่ะมันเหมือนในอ่าใน map Battleground อ่ะ Battleground เนี่ยท่าวิ่งแบบเนี้ยเท่มาก เราต้องไปทำการหลอมอาวุธใช่ไหม นะครับ ใส่แร่สามชนิดลงในเตาเผาเพื่อทำสิ่งนั้น อ่ากรุณาคลิกแร่เอาเอากองขี้เลยเนี่ยกองขี้เลยหนึ่งแล้วก็ทองแดงเอาแร่ดีๆแล้วก็เหล็กนะครับอ่าฟอกฟอสิไม่ใช่ฟอก ฮึบ อย่าตกใจไปเป้าหมายของคุณมีมินิเกม อะไรวะเอ้ยอย่างนี้เหรอ เราต้องปั๊มลมเฮ้ยแล้วก็แท่งข้างๆทั้งฝั่งฝั่งขวามันจะเพิ่มขึ้น อ๋อปั๊มลมแบบคือทำให้ไฟมันแรงขึ้นใช่ไหม ตอนนี้การเทสารพิษอย่างระมัดระวัง เฮ้ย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  เฮ้ยเราต้องเลี้ยงเหมือนโหเหมือนตกปลาเลยป่ะเฮ้ย ต้องเลี้ยงอันไหนวะ เอ้า เหมือนผมจะพลาดนะแต่ก็ไม่เป็นไร แล้วอันนี้ล่ะ นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายมาทำลายโบกันเถอะ ที่ที่แป้นพิมพ์โอเค โอ้ต้องตีหลายๆครั้งอุ้ยได้มีแปลกๆด้วยเหมือนอีโต้เลย มา โก้ ปั๊บสมบูรณ์ ปั๊บอุ้ยไม่โดนเฮ้ย ที่ผมต้องกดให้โดนหูอะไรวะได้อะไรไม่รู้ <laughs> คือตอนแรกผมนึกว่าคลิกตรงไหนก็ได้ไงแล้วทีนี้มันต้องคลิกตรงวงกลมด้วยโอ้โหได้มีกากาก โอ้เดโอ้โหคุณฝีมือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ อ่าแล้วก็มี damage สาม โอ้ราคายี่สิบแปดบาทเฮ้ยดีอยู่นะ โอ้โห เอาอีกอีกได้ไหมอ่ะลองดูลองดูอีกครั้งครับผม สามชนิดเอออันนี้ต้องสี่ชนิดเลยเหรอ ไม่มีแล้วอ่ะ ไม่ได้แล้วอ่ะ ได้แค่นี้ได้ไหมเอ้ยได้ด้วยว่ะ อ่ะสองชนิดก็ได้อ่ะ เออสองชนิดก็ได้นะ ปั๊มลมครับปั๊มเหมือนแบบปั๊มหายใจปั๊มเครื่องหายใจอ่ะ <laughs> เฮ้ย เฮบ เฮบ โอ้ต้องกดอ๋อเราต้องเลี้ยงไอ้ตัวขีดเล็กๆอ่าโอเคโอเค ตกปลาโอ้โหเราเซียนตกปลาอยู่แล้วแค่นี้จิ๊บจ้อย โอ้ เล่นกับเซียน เฮ้ยเหมือนแผ่นเหล็กมันจะแปลกไปปังปังปังเฮ้ย เหมือนดาบจะดีขึ้นนะทุกคน อ่ะอันนี้ไม่พลาดไม่ให้พลาดเลย ครับ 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 โอ้ยสวยงามบ้าดาบสวยงามขึ้นนะทุกคนนะดาบสวยงามขึ้นนะ แต่มันมันเหมือนมันมันจะเป็นสนิมนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหูราคาสิบห้าบาทถูกกว่าไอ้เมื่อกี้อีก ความหายากธรรมดาธรรมดาแสดงว่าใครๆก็มีได้นะโอ้โหหลงว่าตัวเองแบบทำดีที่สุดแล้วอะที่ไหนได้ทำไม่ดีนี่เอง กดทีโอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเอาเมาส์มากันอืม เนี่ยดาบนี้ผมมีอะไรวะกลิ่นเหม็นสร้างความเสียหายพิษ อ้าวทางอ๋อมันมีกองขี้นี่ <laughs> เหมือนผมจะได้อาวุธขี้ทุกคน <laughs> รอตัวตนอ่ารอบตัวตนในระยะเวลาห้าวิ กลัวศัตรูมี cooldown สิบห้าวินี่เปิดใช้งานเพื่อพลังชีวิตต่ำกว่า อ๋ออะไรวะงงงงกับ skill อ่ะเอาดาบนี้ล่ะมาดูดูอันนี้บ้าง นี่อ๋ออันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าทุกคนอ่ะใส่ไปครับ มาเราไป fight กันดีกว่าครับผม ไฟเลยไหม ขายอาวุธ สวมสวมใส่อาวุธขายอาวุธโอเคขายอาวุธ มาขายอาวุธ ครับมาโอ้เราเอามาขายได้ด้วยครับ อืมก็ต้องเป็นอันนี้แหละอ่ะมันมีอันเดียวครับผม ขายได้สิบห้านี่หรอโอ้โหตีมันอย่างนาน เออได้โอ้ยได้ร้อยหกสิบหกเลยเหรอ เลเวลตอนนี้ผมเลเวลสี่แล้วครับทุกคนมา ซื้อไม้ขุดทองแดงโอ้ร้อยห้าสิบ รับแร่สิบแล้วก็ฆ่าซอมบี้อ่าภารกิจที่เหลือครับ แหมเราได้อีเตอร์ใหม่แล้วครับ อ่าอ๋ออีเตอร์ทองแดงเราไล่ใหม่แล้วครับผมมาแล้วก็ไปทำภารกิจต่อไปก็คือการขุดแร่นะครับแล้วก็ฆ่าซอมบี้ มาซอมบี้อยู่ไหน อยากฆ่าแล้วว่ะ ซอมบี้มาหาพี่หน่อย ทำไมมันชี้มาตรงนี้ไหม นั่นไงซอมบี้อ่าเดี๋ยวขอขุดก่อน ปัง ปัง ปึ้งไงปึ้ง ปึ้ง เออ มันเก็บให้อัตโนมัติใช่ไหมสองอันแล้วครับอุ้ยทำไมมันมืดๆจังเลยอ่ะ อืม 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 โอ้ อืม เออ เฮ้ย อ่า เหลือก็ลองดูซอมบี้ไหม เฮ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวดูเฮ้ยเลเวลเลเวลสี่เลเวลสี่ อ่ะลองดูครับสายบวกอยู่แล้วเราเป็นสายบวกฮะเฮ้ยหุยะยะฮูเฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ยเฮ้ย ไอเราชอบอยู่แล้วไอ้พันฟันเนี่ยเฮ้ยมี stun ด้วยอ้าวตายไปหนึ่งโอ้โหกากจังเลย <laughs> แล้วอันนี้โอ้โหแร่อันนี้แบบใหญ่มาก แล้วก็เลเวลสิบ เราลองดูลองดูเลเวลสิบมาไอ้หนูฮึบโอ้โหตีแรงจะจัดอ้าวจะตาย ไปก่อน <laughs> โอ้สองทีรู้เรื่องเลย โอ้โห แค่สองที โอ้ย my god อ่ะขุดแร่ต่อดีกว่า เพื่อชีวิตที่เจริญขึ้น เออ เอออ๋อหมดแล้ว ฮึบ ฮึบ อ่ะ เดี๋ยวเถอะฝากไว้เกิน ฝากไว้เกินเดี๋ยวไม่เอายีน เดี๋ยวฝากไว้เกิน ฮึบ ขอขุดแร่ตรงนี้สิบก่อนนะ เออ เออ เอ้ยเหนื่อยไหมเหนื่อยปะผมเหนื่อยปะผมเหนื่อยปะเหนื่อยต้องลุ้นนี่แหละ เฮ้ยเลือดแล้วก็เลือดเนี่ยมัน regen เอ้ย regen regen เองด้วยนะครับทุกคน เห็นเลือดข้างๆผมไหมแท่งแดงๆเนี่ย มัน regen กลับมาครับไม่ต้องมีการเติมลงเติมเลือดนะครับ